ซุปหางกวาง เหยียนหมิง คุณเป็นทายาทรุ่นที่9ของตระกูลลู่ จะตัดทูบตั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณมีอะไรที่พูดออกมายาก จะบอกกับผมก็ได้นะ
เรื่องนั้นไม่ได้มีปัญหา
ถึงขนาดต้องกินไอ้นี่เนี่ย ก็ไม่ต้องฝืนหรอกมั้ง ไม่มีอะไรต้องอายเลย เดี๋ยวผมส่งสูตรให้ ถือว่าชายถึงชายนะ สูตรพวกนั้นผมลองเองแล้วได้ผลจริงๆ คุณก็ลองใช้ดู
หลีเจิน
นี่มันนางแบบมือของเราไม่ใช่เหรอ ถึงขนาดลงมาจากชั้น17คงจะไม่ได้ฝันว่าจะบังเอิญเจอคุณลู่และไต่เต้าเลื่อนขั้นหรอกนะ คุณลู่เขาเป็นเพลย์บอยที่ทำสาวๆใจสั่น คงจะสนใจเธอหรอก
ทุกคนอัปเดตข่าวจ้า คุณลู่เรือล่มปากอ่าว จริงปะ
เรือล่มเหรอ
จริงแท้แน่นอน ฉันเพิ่งเข้าไปส่งเอกสาร มองบนโต๊ะเขาแล้วเจอซุปหางกวาง ถ้าไหวจริงใครจะไปกินซุปแบบนั้นล่ะ
ในเมื่อคุณลู่ไม่มีน้ำยาแล้ว ก็คงจะหมดความนิยมแล้วละมั้ง ลู่เหยียนหมิงคิดในแง่ดี ฉันก็ช่วยกันสาวๆที่มาติดคุณแล้ว
ผิดแล้ว ตอนแรกฉันคิดว่าคุณลู่ perfect มาก เหมือนดอกฟ้าที่แตะต้องไม่ได้ ไม่คิดเลยว่า เขาจะมีข้อบกพร่องที่น่ารักขนาดนี้ ฉันต้องช่วยเขาให้ได้
ถึงคุณลู่จะมีข้อบกพร่อง แต่ไม่ใช่ระดับเธอที่ช่วยได้แล้วส่องกระจกดูตัวเองบ้าง
ดูสิ ดูสิ ฉันเพิ่งตั้งฉายาใหม่ให้คุณลู่ เทพบุตรติดจรวด พี่ยู่เชิง ทำไมอยู่คนเดียวล่ะ ลี่เจอให้พี่รอเธออยู่แบบนี้ ไม่รู้จักกาลเทศะจริง ๆ
รีบอะไรนักหนา ก็มาแล้วนี่ไง
Click to watch the full episode.